สันโชว์นะผมวันนี้ บนโต๊ะผมอาจจะรกนิดนึงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาถือว่ามาแนะนำนะครับผมแล้วก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับ flow sensor นะครับผม จากที่เห็นนะคือจะมี flow sensor หลายขนาดนะครับผมแต่ละไซส์นี่ก็คุณสมบัติแตกต่างกันครับผมความสามารถในการตรวจวัดก็ต่างกันไปนะครับผม ดูจากไซส์เล็กก่อนนะครับไซส์เล็ก ใหญ่มานิดนึงครับผม แล้วก็ขนาด 1 นิ้ว แล้วก็ขนาด 2 นิ้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก คุณสมบัติ flow sensor แต่ละตัวนะว่ามันมีความสามารถแล้วก็สเปคของมันจะเป็นยังไงครับโอเค มาดูตัวแรกครับตัวขาวๆนี่ครับ ซึ่งเป็น flow sensor ที่มี อยู่ใน range แบบว่าต่ำๆนะครับผมคือปริมาตรการวัดเนี่ยคืออาจจะต่ำครับผมตัวนี้คุณสมบัติหลักๆก็ มันจะลอกหายนะผมผมพอจำได้อยู่นะครับ ตัวนี้water flow sensor นะครับผมสเปคของมันนะที่มันสามารถวัดได้ก็ range ในการวัดนะครับผมอยู่ที่1ถึง30 ลิตรต่อนาทีครับ ก็ไปคำนวณนะว่า มันสามารถทำได้กี่ชั่วโมงต่อกี่ลิตรก็ว่าไปก็ไปคำนวณครับ ส่วนตัวไอ้ pressure นะผมคือแรงดันที่มันสามารถทนได้นะครับผม อยู่ที่ประมาณ 1.0 หรือ 1.2 นะผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ครับผม หลักการก็เมื่อมีน้ำเข้าฝั่งนี้ครับแล้วก็ออกฝั่งนี้ ดังนั้นเมื่อมีน้ำเข้าไปไปดันตัวไอ้กังหันที่อยู่ข้างในนะครับผมเกิดเป็นแรงดันออกมาครับซึ่งแรงดันตัวนี้เขาเรียกเป็นความถี่ ซึ่งเป็นความถี่ที่จะเอามาคำนวณ อัตราการไหลนะว่า ความเร็วเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับกระแสครับที่ออกไปครับผมเพื่อที่จะเอามาคำนวณ ซึ่งความสามารถมันคือถ้า pressure และหรือแรงดันน้ำที่มากกว่าสเปคที่มันรับได้นี่คือค่าจะ error นะครับผม คือการเลือกเซนเซอร์ก็ขึ้นอยู่กับ หน้างานว่าหน้างานของเราคือมี ความดันน้ำครับมากน้อยแค่ไหน ก็ควรที่จะเลือกให้มันตรงสเปคนะครับผมโอเค ตัวนี้อ่ะมาดูตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะครับ อ่ะ มันจะมีสเปคบอกคร่าวๆนะครับผม อ่ะ ตัวที่2ก็ขนาดอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วมั้งผมไม่แน่ใจนะดูครึ่งนิ้ว อ่ะ สเปคโทษครับสเปคของตัวเนี้ยครับไอ โฟกัสนิดนึง อ่ะของตัว water flow sensor นะครับผม ตัวนี้ flow range อยู่ที่ประมาณ1ถึง60 ลิตรต่อนาทีนะครับผม ตัวนี้ส่วนไอ้ working pressure นะครับผมสามารถทำงานใน ไอ้ความดันน้ำนะครับอยู่ที่1.20 นะครับผม M bar ครับหรือเขาเรียกอีกอย่างชื่อเต็มนะเป็นMegapascal นะครับผม ชื่อของมันเต็มนะผม คือแรงดันที่มันทนได้ก็อยู่มาเนี้ยถ้าแรงดันมากกว่านี้เซนเซอร์ก็ไม่สามารถทำได้นะครับผม คือจะ error ไปครับ ไอตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเหมือนกันว่า ควรที่จะเลือกสเปคให้มันเหมาะกับหน้างานที่เราเอาไปใช้นะครับผมในการตรวจวัดปริมาตรนะครับ โอเค เอามาดูตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่มานิดนึงนะครับผม ขนาดอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะสังเกตชัดเจนว่าใบพัดจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เมื่อมีน้ำไหลครับเข้ามา ไอตัวกังหันก็จะหมุนครับผม ซึ่งการหมุนของมันจะมีความสัมพันธ์ต่อแรงดันที่ออกมานะครับผม หรือเรียกว่าเป็นความถี่ก็ออกมาครับ ซึ่งความถี่ที่ออกมานั้นเราจะเอามาคำนวณครับ เป็นอัตราการไหล แล้วก็ปริมาตรต่างๆนะครับ โอเค เอามาดูสเปคคร่าวๆนะครับผม นี่ครับWater flow sensor นะครับผม ตัวนี้ range ของมันอยู่ที่ 5 ถึง 150 ลิตรต่อนาทีครับ ตัวนี้อาจจะ ปริมาตรในการวัดไอ้ ครับผมอาจจะมากมานิดนึงครับผม ความสามารถของมันนะเพราะมันมีขนาดใหญ่ครับผม ส่วนตัว pressure หรือความดันที่มันสามารถทนได้ครับอยู่ที่ 1.75 m ปาสคาลนะครับผมเมกะปาสคาลหรือก็ m ปาเดี๋ยวเขาเรียกกันนะโอเค ก็ประมาณนี้ ก็สามารถนำไปใช้งานอยู่ในแรงดันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ความสามารถในการวัดก็ประมาณนี้ครับผมส่วนการใช้งานก็เนี่ยขึ้นอยู่กับหน้างานเราครับ ว่าเราจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนว่ารูปแบบ ต้องการวัดปริมาตรประมาณนี้ครับผมแรงดันน้ำประมาณนี้ไม่เกินนี้นะถ้าเกินนี้ก็ error นะฮะโอเค อ่ะมาดูตัวนี้จะมีขนาด ถึงใจจริงๆครับตัวนี้ขนาด 2 นิ้วนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่าใบพัดจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ การไหลของมันเนี่ยคือมีผลครับ ถ้าขนาดของมันเนี่ยคือมันจะมีบอกว่า ถ้า range ต่ำกว่าที่สเปค เช่นเราเอาไปใช้งาน range น้ำต่ำเนี่ยเอาตัวนี้ไปใช้ก็ไม่เหมาะนะครับ คือมันผิด ประเภทครับงานครับ เราควรที่จะเลือกสภาพ การใช้งานของเราเนี่ยว่าจะเลือกชนิดไหนครับที่เหมาะสมกับงานมากที่สุดนะครับ โอเคอ่ะมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ โอเค ตัวนี้water flow sensor นะครับผม range อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 200 ลิตรต่อนาทีนะครับโอ้โหถือว่ามีขนาดเยอะนะครับตัวนี้ ครับผมส่วนไอตัว pressure นะแรงดันน้ำนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 1.75 เมกะปาสคาลนะครับผม ผมอาจจะออกเสียงผิดถูกนี่ก็ขออภัยนะครับโอเค ก็เนี่ยครับการเลือกใช้งานแต่ละประเภทเนี่ยคือ ควรอยู่ใน range ที่สเปคของเซ็นเซอร์รับได้นะครับผมถ้าเกินนั้นมันก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมหรือต่ำกว่านั้นมันก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับผมควรที่จะเลือกให้ชัดเจนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนว่า แต่ละอย่างเนี่ยคือโปรแกรมมันอาจจะเหมือนกันนะผม อาจจะมีการปรับค่าโปรแกรมเล็กๆน้อยๆครับเพื่อที่จะนำไปใช้แต่ละประเภทนะครับผม ซึ่งแต่ละประเภทนี่มันก็มียังมีอีกครับไม่ใช่บอกว่าหมดแล้วมีแค่นี้มีอีกนะครับผมขนาด range ที่สูงกว่านี้ ยังมีอีกนะครับ ที่ต้องการวัดแบบว่าเป็น อาจจะ1คิว อาจจะ 500 ลิตรต่อนาที หรือ 1 คิวต่อนาที อันนี้ก็แล้วแต่ประเภทของเซนเซอร์เลยนะครับผมที่จะเอามาใช้ครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม นิดนึง นิดนึง